เราเจอ สัตว์ยักษ์ วันนี้เราจะเจอปูไหมเนี่ย ก็ต้องจอดรถพูดแล้วเขาก็ย่าง โอเค ย่าง กระต่ายด้วย เราจะเจอปูไหมเนี่ยวันนี้ พามาชมปูนะเนี่ย ชมปูชมดอกไม้กันก่อน วันนี้เรามาชมปูทูนกระหม่อมที่อำเภอนาเชือกนะ ว้าย
จับขึ้นมาใหม่
ปูทูนกระหม่อม เขตห้ามล่าสัตว์
ว่าจะอยู่ในป่า
ว้ายวันนี้พามาชมนะ
จ้ะอยู่ทางป่าไผ่
เพิ่งมาครั้งแรกเหมือนกันได้นี่ครับ นี่ก็เพิ่งมาครั้งแรกนะ นี่ก็เป็นพื้นที่แผนที่แผนที่ ไม้นานาพันธุ์ ศูนย์จัดแสดงนะ อยู่ไหนเอ่ยนี่ไง เจอแล้วเจอแล้ว เป็นจับมาไว้ให้เบิ่งด้วยครับ
จ้ะจับขึ้นมาไว้ถ่ายเป็นเป็นตัวอย่าง
เพราะว่าถ้าเราจะไปเบิ่งเองนี่คือจะยาก
บ่ค่อยบ่ค่อยเห็นหรอกค่ะว่า
ใช่
เพิ่นอาศัยขุดรูอยู่ในป่าความลึกของรูเมตรครึ่งถึงสองเมตร
ว้าย ปาด
หรือว่ารูลึกตามระดับน้ำใต้ดินนี่จ้ะ ขุดรูของเพิ่น แต่ก่อนชาวบ้านเอิ้นปูป่าปูป่าคืออาศัยขุดรูอยู่ตามป่าในเนื้อที่ที่กำหนดเป็นสัตว์ชนิดเดียวอยู่เฉพาะถิ่น
อืม
หนึ่งเดียวในโลกที่เขตห้ามล่าสัตว์ป่าดูนลำพัน ปูแป้งข้างข้างในจะเป็นสีขาวจะ จะได้รับที่พระราชทานนามจากองค์เจ้าฟ้าหญิงจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีเป็นพระราชทานนามชื่อเพิ่น มาเป็นชื่อของปูป่ากินที่ก็เลยเอิ้น หอม แต่ที่มีสีสวยงามถึงสามสีสีมรกตตรงกระดอง สีเหลืองส้มตรงขาทั้งสองข้างแล้วก็สีขาวงาช้างตรงปลายฟันปลายเท้าปลายตรงปลายงาช้าง
อันนี้ อืม
จับแต่ตัวผู้ขึ้นมา
เบิ่ง อันนี้ตัวผู้ตัวเมียครับ
ตัวผู้
ว้ายดูใกล้ๆเลยครับ
ยิ่งเป็นรูป สามเหลี่ยมพีระมิดคล้ายๆพระสมเด็จ
สวยงาม
ตรงกระดองไม่มีฟันถ้าเป็นปูนาเฮามีฟันสองสามถึงสี่ขีด
อ๋อ ตัวผู้